เดี๋ยวพี่กด 5ดาวให้เลย
อะไร
จบ
ไอ้เหี้ยกูตาย
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นในการอัดคลิป เลยทำให้คลิปนี้มีมุมมองแค่ 2 ตัวละครเท่านั้น และทำให้เสียงช่วงแรกของคลิปหายไป เพราะฉะนั้นทางเราขออนุญาตข้ามไปตอนที่มีเสียงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ยกูกินไม่ได้เหรอ
you I เจอเหล็กแล้ว
ว้าว Amazing
เออเอามาให้หมด
but only four นะ
It's okay It's okay
อ๋อตรงนี้มีฐานอีก
เอ้าแล้ว
ตายยัง
ช่วยด้วย
อย่าเพิ่งตายนะมันจะตลกนะมึง เอ้ยเอ้ย
เอ็ม
โอ้ยโอ้ยตัวอะไรตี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 
อ๋อ
ธนูอยู่ ในกล่อง
โหอีลูกซอมบี้เปรตเอ้ย
อะไรนะนายเอ้ยอะไรนะเดีย
อิ่มอิ่มแมงมุมเป็นพันตัวเลยมา
พันตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> แห่งหมื่นพันตัว ไม่ห้ามตายเว้ย
โอ้โหมึงเชี่ยมึงเลือกอะไรมาเนี่ยทำไมซอมบี้แม่งเกาะทองทุกตัวเลยวะอ๋อมึงวันนี้พระจันทร์เต็มดวงไอ้สัส
จบนะ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยมีบ้านกันแล้วเหรอ
กูปิดตาย
เฮ้ยแล้วคือ
มึงมีใครจะเป็นแก๊ปมาส่งอาหารให้กูเปล่า
เดี๋ยวลงไปตอนเช้าได้ไหม
เออว่านะพวกกูก็ยังพูดคุยกันอยู่
กูไปตอนเช้าได้ไหม
เออได้ได้ แต่กลัวจะไม่รอดถึงตอนเช้าหรือเปล่า ไม่มึงลงมาข้างล่างดิมันไม่มีตัวอะไร
เหลือไอ้นี่เท่าไหร่ มึงระหว่างทางกูเดินไปค่ะมึงเห็นใจพวกกู
แต่พวกกูมีอยู่
อ่ะแล้วมึงสร้างบ้านกันที่ไหน
หน่อย ก็ตรงที่มึงวางกล่องอะไอ้ตรงที่มึงวางของอะ
โอ้โหมึงหันหลังกลับมา19ก็ถึงที่กูขุดละ
โอ้ยมึงโหมึง creeper อยู่หน้าบ้านกูซอมบี้เกาะทองอีกสองตัว skeleton ขี่แมงมุมอยู่หน้าบ้านกูตอนเนี้ย
ขอบคุณ <laughs> แก๊ป เดี๋ยวถ้าน้องมาส่งพี่ให้5ดาวเลยนะ
เออไม่สู้
เดี๋ยวพี่กด5 ดาวให้เลย
อะไร
มึง
จบ
ไอ้เหี้ยกูตาย
มึงกูจะตายไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
อุ้ย
เกิดไหนเนี่ยโอ้โหเหี้ยไม่มีของด้วย
โอ้โห มึงเห็นกูไหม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 
มึงมันตายหมดยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพี่ขุดไม้ให้น้อง ทำไมถึงใช้คำว่าขุดไม้ ให้พี่ตัดไม้ให้น้อง เราจะได้ เข้าเมืองและเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อดาวเรืองสักที
ที่ว่าแล้วมึงพวกกูตกลงมาข้างล่าง น่ารักมากไอ้หนุ่ม
น่ารักขนาดอยากจะเอาอะไรวะ ตกใจนึกว่าตกถ้ำตกอะไรโอ้โหน่ากลัวมาก
เห็นยัง
กูยังไม่กูตกน้ำค่ะเอากูออกไปจากตรงนี้ทีช่วยกูด้วยเพื่อน
<sighs> ไงได้แล้วเนี่ย น่ารักขนาดเนี้ย มันกระตุกอะไรวะ
โอ๊ยกูตกน้
โหลดแมปนานเหรอ
ไม่ตกแค่อยู่กับกูเลย
เอาไปปิดหน้าต่าง
ำอีบีทำไมลงน้ำอ่ะ ไม่ลงน้ำไม่ได้เหรอเดี๋ยวหมากูเปียกอ่ะ
โอ้ยหมามึงว่ายน้ำได้ค่ะ
อืม
แล้วมันก็ฝนตกคือเราขอสร้างบ้านตรงนี้ก่อนได้หรือไม่
ขุดถ้ำดิ สร้างบ้านทำไมเปลืองทรัพยากร
ไอจนไร้ถ้ำไงยูโน
ต้องประหยัดแล้วเต่าทะเลจะอยู่ยังไง
เฮ้ยมึงซอมบี้ โอ้ยเหี้ยซอมบี้ของตัว
แล้วซอมบี้แล้วแมวกูก็เดินโอ้โหมึงซอมบี้เต็มเลยค่ะ
เร็วรีบเข้าถ้ำรีบเข้าถ้ำแล้วอันนี้คือมึงจะตัดไงตัดเป็นแบบยาวเหรอ
คือนึกว่า คิดอยู่ว่าจะตัดแค่ไฮไลท์หรือว่าตัดแบบยาว
ถ้าตัดยาวมันก็ต้อง EP 1สวัสดีค่ะวันนี้ก็เราจะมา ดูกันว่า3คนนี้จะผ่านไปได้กี่วันนะคะ แบบนี้
จบเลยกูจบตามมัน
หุยแต่เรายังไม่ตายกันอ๋อตายไปแล้วคนนึง
ไปตายอ่ะ
กู
อ๋อเดี๋ยว โอเคขอโทษ
ไม่เป็นไรเว้ยอุ้ยอ๋อ copper ไอ้เหี้ย789มาทำอะไรในนี้
เป็นเก้า ยังเล่นเหมือนกันนี่
แล้วต้องแย่งกันเล่นเหรอก็ไม่เข้าใจ
เออ ทำไมมึงแย่งกันเล่นวะ
คือต้องแย่ง